สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวง ดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคม 2564 คลิปนี้ถึงคิวของชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะคะ ดวงความรัก คนโสด คนมีคู่ และคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ฟังเป็นแนวทาง ประกอบการตัดสินใจ ในเดือนนี้ดวงความรักสิ่งใดที่ดีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังเดี๋ยวเรามาติดตามมารับชมกันเลยว่าคำแนะนำของไพ่จะออกมาในทิศทางไหนและใครที่ทราบลัคนาสามารถที่จะดูแบบลัคนาได้ส่วนใครที่ไม่ทราบลัคนาก็ใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยช่อง Somma Taro นะคะดูดวงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะจ๊ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งหากแม้นชื่นชอบฝากกดแชร์ฝากกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจคนละ1แชร์ช่วยด้วยนะคะ ใครอยากเสริมดวงความรักสามารถบูชาเทียนแดงชุดละ199บาทจุดทำพิธีวันที่18กรกฎาคมขึ้น9ค่ำเดือน8ใครอยากดูดวงความรักเน้นเฉพาะความรัก3คำถาม99บาท5คำถาม149 บาทนะคะเงื่อนไขและกติกาอยู่ใน Facebook ส้มมะพยากรณ์พิมพ์ภาษาไทยส้มมะพยากรณ์ตรงตัวนะคะก็อยากจะดูดวงก็ได้อยากจะจุดเทียนก็ได้ส้มมะยินดีให้บริการทุกๆคำถามย่อมมีคำตอบและทุกๆปัญหาย่อมมีทางออกและมีวิธีการแก้ไขเนาะ ในเดือนนี้ ในเรื่องของความรักบางคนมีเกณฑ์การเสียคนรักไปอาจจะเป็นแฟนเก่าที่ได้จากเราไปหรือคนเก่าตายไปเสียชีวิตจากไปมีเรื่องของการที่เราคิดถึงคนที่ตายไปแล้วคิดถึงคนที่ได้จากไปแล้วเพราะไพ่ที่เกี่ยวกับความตายเนี่ยขึ้นถึง2ใบ คนเราเกิดแก่เจ็บตายความพลัดพรากมันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดค่ะเขาตายจากไปแล้วหรือเขาได้เดินออกไปจากชีวิตเราไปแล้วหรือเขามีคนอื่นไปแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปอาลัยอาวรณ์สำหรับคนโสดที่ยังปลดล็อกตัวเองไม่ได้อะยังกักขังตัวเองไว้กับความคิดความทุกข์บางคนมีเรื่องของการใช้เหล้าใช้ยาเสพติดใช้สารเสพติดกินเหล้าจัดสูบบุหรี่จัดมันไม่ช่วยอะไรค่ะ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะคนราศีธนูขา คนเราเนี่ยถ้าเราเปรียบเสมือนเพชร เพชรอยู่ที่ไหนก็เป็นเพชรค่ะ วานอนได้แก้ว ไก่ได้พลอย มันไม่เห็นประโยชน์ มันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เห็นคุณค่าในตัวเรา ดังนั้น คนโสดขอให้ move on ได้ ถ้าคุณ move on ได้ คุณทำใจได้ คุณเปิดใจได้เลยค่ะ คนใหม่ๆจะมีเข้ามา แล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคู่แท้ ถึงขั้นได้แต่งการแต่งงาน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอก คนราศีธนู คุณต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง ตัวคุณคือเพชรเม็ดงาม ตัวคุณคือเพชรน้ำงาม ใครที่เขาไม่รักเราช่างเขา เขาไม่เลือกเราช่างเขา เราต้องเริ่มต้นกลับมาดูแลตัวเอง รักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน แล้วเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับคนใหม่ที่เขารักเราจริงๆ แล้วเห็นคุณค่าในตัวเรามีเกณฑ์จะได้เจอคู่ เพราะฉะนั้นคนใหม่จะเข้ามาไม่ได้ ถ้าคุณไม่เคลียร์คนเก่าออกไปจากหัวใจ ไม่ว่าคนคนนั้นจะตายจาก หรือไม่ว่าคนคนนั้นจะไปมีคนใหม่ เคลียร์คนคนนี้ออกไปจากหัวใจ แล้วเปิดรับคนคนใหม่นะคะ เข้ามาในชีวิต คนโสดถ้าเปิดใจ ยังไงก็มีเกณฑ์จะได้เจอคู่แท้และได้แต่งงานแน่นอนนะจ๊ะ ส่วนคนมีคู่ขอหัวเราะนิดนึง คนมีคู่เนี่ยใครเจ้าชู้ให้ระมัดระวังนะจ๊ะ หูตาสับปะรดนะคะ คนมีคู่ใครที่เจ้าชู้ระมัดระวังให้ดีนะจ๊ะ หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง แฟนของคุณเนี่ยเป็นคนฉลาดมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดจะนอกใจแฟนนะจ๊ะ ก็ให้ระมัดระวังให้ดี โดนจับได้มันจะไม่คุ้มนะคะ โดนทุบหลังแอ่นนะคะ บอกไว้ก่อน ส่วนใครที่มีลางสังหรณ์ว่าเฮ้ยแฟนฉันจะนอกใจฉันหรือเปล่า หรือแฟนฉันช่วงนี้ทำไมแปลกๆไป ไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยรัก ไม่ค่อยดูแล บางครั้งเนี่ย จะบอกกับคนราศีธนูเลยว่า ถ้าแฟนของคุณเปลี่ยนไปหรือมันมีพฤติกรรมอะไรที่น่าสงสัยอ่ะ คุณน่ะจะมีสายสืบ มันเหมือนว่าเฮ้ย ถ้ามันนอกใจเราใช่ไหม มันจะมีคนไปเจอ เฮ้ยแฟนมึงไปเดินห้าง แฟนมึงไปดูหนัง แฟนมึงไปกินข้าว จะมีเหยี่ยวสาวคาบข่าวมารายงาน คุณจงจำไว้เลยว่าความลับไม่มีในโลก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอีโง่เป็นควายให้เขาหลอกสวมเขานะคะ ความลับไม่มีในโลกค่ะ สายข่าวเรามีเยอะไม่ต้องกลัว แต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ อย่าคิดวิตกกังวลไปก่อนล่วงหน้า เพราะว่าถ้าเรามัวแต่คิดลบ มัวแต่คิดร้าย มันทำให้เราจะกลายเป็นคนเจ้าอารมณ์หงุดหงิด แล้วก็ขี้หึง ขี้หวง ขี้ระแวง แล้วมันจะส่งผลต่อสุขภาพจิตของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดมากกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็อยากให้คุณเนี่ยยอมรับความจริงให้ได้ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย อาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่อยากให้คุณยอมรับความจริงว่า 1 เขาอาจจะมีคู่ของเขาอยู่แล้ว ก็คือมีแฟนอยู่แล้ว แต่เราอะมาทีหลัง หรือเราต้องยอมรับความจริงให้ได้อย่างหนึ่งว่า เขาไม่ได้เลือกเรา เขาไม่ได้รักเรา ต่อให้เราพยายามรัก ปรารถนาดี ทำดีขนาดไหน หยิบยื่นอะไรใดๆที่เป็นสิ่งที่ดีให้เขา แต่ท้ายที่สุดเราก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่า เขาไม่เลือกเรา แล้วเราไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขาแบบนั้นก็เป็นได้ การที่คุณไม่ได้ถูกเลือก หรือการที่คุณไม่ถูกรัก ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ดี หรือคุณไม่มีคุณค่า แต่มันเป็นเพราะว่า สิ่งหนึ่งสิ่งใดมันอาจจะเป็นที่กรรมลิขิตก็ได้ คนเราถ้ามันไม่ใช่คู่กันน่ะ จะพยายามทำดีแค่ไหน มันก็ไม่ใช่คู่กัน เพราะฉะนั้นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจค่ะ คนที่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ไปกับเรายังมี คนที่ เห็นคุณค่าในตัวเรายังมี อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะตัดใจจากคนคนนั้นได้ไหม แล้วยอมรับความจริงได้ไหม ถ้ามันไปต่อไม่ได้ แล้วสุดท้ายยังไงยังไง เขาก็ไม่เลือกคุณ ทำใจเถอะค่ะ หันกลับมาดูแลตัวเอง หันกลับมารักตัวเอง แล้วก็รอคอยคนที่เขาคู่ควรกับเรา และรักคนที่เขารักเราจะดีกว่า ช่วงเนี้ยทั้งคนโสดและคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ถ้าจะเปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามา ดูอย่างหนึ่งนะ ระมัดระวังคนที่เจ้าชู้นะ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรอก ขอแค่คุณเนี่ยหันกลับมารักตัวเองแล้วเห็นคุณค่าในตัวเองแค่นั้นก็พอ ช่วงนี้นะคะ มันมีเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณ มันมีเรื่องเกี่ยวกับความเป็นความตาย อะไรหลายๆอย่างเข้ามา มันอาจจะฝันเห็นคนตาย หรืออาจจะฝันเห็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วหรืออะไรไปแล้ว พยายามทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่ตายไปแล้ว ฝันเห็นคนตายคนไหนอย่าลืมไปทำบุญให้เขา แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยขอพรองค์พระแม่ลักษมี หรือขอพรองค์พระตรีมูรติเสริมดวงในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนใครอยากจุดเทียนชุดละ 199 ทักแชทมาได้ ส่วนใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ 3 คำถาม 99 ทักแชทมาได้ ส้มมะพยากรณ์ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ